นี่เลย
ยำวุ้นเส้นโบราณ
นี่มีกุ้งแห้งด้วยนะนี่ เราไปวัดวีระโชคกันนะคะ เรากำลังเดินทางไปเนาะ ซื้อผักราคาไม่แพงราคาถูก เหมือนกำลังท้องอยู่เลย หิวมากๆเลย จะได้ทานข้าวฟรีนะคะ เราจะไปสวนพฤกษาข้างทางนะคะ มาแล้วกับข้าวมาแล้วค่ะ นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ยำวุ้นเส้นโบราณ
สีสันแบบน่ากินมากดูดิ สุดยอดอ่ะ ดูนี
หาซื้อไม่ได้
่ หาซื้อไม่ได้ใช่ไหม อันนี้ทำแบบบุฟเฟ่เลยเนาะทำเองนี่ นี่มีกุ้งแห้งด้วยนะนี่ดูดิ
แต่ถ้ายำวุ้นเส้นปกติที่เราทำกินก็จะเป็นน้ำน้ำน้ำเยอะๆอันนั้นสมัยใหม่อันนี้เราต้องกลับไปกินโบราณใหม่โบราณจะหากินยากต้องทำกินเองค่ะถึงอร่อย
ใช่ มันจะมีความแห้งท็อปปิ้งเขาเยอะมาก เดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ อร่อยมาก อร่อยมาก เราไปวัดวีระโชคกันนะคะ เรากำลังเดินทางไปเนาะ เดี๋ยวเราไปทางลาดกระบังเลย
ใกล้ที่สุดสำหรับบ้านเรา
ใช่ เรามาทางท่าอากาศสุวรรณภูมิเนาะ วิ่งไปทางลาดกระบัง
รู้
เดี๋ยวเราจะไปทะลุอีกทางหนึ่ง โอเค เดี๋ยวดูเส้นทางก่อน ก่อนที่จะเข้าข้างในมันจะเป็นตลาดเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์สองวันจะมีตลาด ถ้าเป็นวันธรรมดา
สามีน้อย
ซื้อผักราคาไม่แพงราคาถูกมาก แล้วก็มาตรงนี้ทีไรเราก็มาแวะกินน้ำมะพร้าวปั่นนมสดทุกทีเลยอร่อยอร่อย เดี๋ยวเรากินเสร็จเราเข้าไปในวัดกันดีกว่านะคะ ไปไหว้พระดีกว่านะคะ มาถึงวัดแล้ว ร้อนไหมอากาศ ร้อนไหม ร้อน
มากค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างบนก่อนเหมือนกำลังท้องอยู่เลย ลงกินอ้อยจนอ้วนใช่ไหมตัวนี้ พังกำไร ยายใจดี อันนี้ชื่ออะไรอ๋อน้องแอนนี่ พังบัวขาว ชอบเต้นรำ
เราก็ไปไหว้พระด้านในวัดวีระโชคเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในสวยมากเลยค่ะ และอีกจุดหนึ่งแนะนำให้กราบสักการะค่ะ ข้างบนที่กำลังสร้างอยู่เป็นหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ แห่งวัดท่าซุง ถ้าใครมาวัดวีระโชคก็แนะนำให้มากราบสักการะตรงนี้ด้วยนะคะ มีโอกาสก็มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
ด้านล่างเขาจะมีโรงทานให้ทานข้าวกันนะคะ
อะไรอ่ะ เอ้า
หิวมากๆเลยก็ได้ทานข้าวฟรีนะคะ ก็ขอบคุณทางโรงทานมากเลยนะคะ วันนี้ลูกได้ประโยชน์อะไรจากการมาวัดวีระโชคบ้าง
ร้อน
ข้อหนึ่งคือ
ได้ไหว้พระ
อ่า ข้อสองคือไปดูช้าง แล้วก็ข้อสามคือตรง
ยิงเก้า
เราโฟกัสสนุกไหมลูก
เจอช้าง
แล้วก็
เดบุญ
ได้บุญโอ้โอเค ตอบดีกว่านู่นแล้วพี่อะคะ
ได้บุญแล้วได้กิน
ได้บุญแล้วก็ได้กิน
ทำไมตาแม่ดำเหมือนหนู
ได้บุญเยอะ
แล้วก็ได้ความสุขด้วยวันนี้
แพนด้า
ที่ต่อไปนะคะ เราจะไปสวนพฤกษาข้างทางนะคะ ก็จะมีพวกผลไม้ผักแบบบ้านๆอ่ะสวนๆน่ะเนาะราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่าราคาเท่าไหร่มันเป็นทางที่ต้องผ่านอยู่แล้วเนาะทางกลับข้างทางนะคะ ก็จะมีพวกผลไม้นะคะ ขายของไม่แพงนะ ของถูกๆนะผักกำละห้าบาทของถูกไม่แพงมากนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ ก็ขากลับเรากำลังจะกลับบ้านแล้วเนาะแล้วก็ได้กาแฟ
กินแล้วรวย
อ่ากินแล้วรวยนะคะ ซื้อผัก
ซื้อผักเรียบร้อยผักบ้าน
ข้างทางเรียบร้อยนะคะ ผักบ้านๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ลากันดีกว่านะคะ เราปิดทริปดีกว่านะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ รอบนี้ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ๆบ๊ายบาย กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านดีกว่าค่ะ
ปลอดภัยป่ะ
ปลอดภัยค่ะ